ถ้าเป็นลงเลยบ่
พออยู่
เป็นลักษณะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าว
ลงเลยนี่มันเกาะเบียงอยู่
มาเบิ่งอาการ ยังใส่แนวโซนหลังอยู่พี่น้อง นั่งได้ปะ แต่ว่าเวลาลุกเวลานั่งเฮาก็ยามนอนจั่งซี้ได้ยังได้โจมขึ้นยังเก็บอยู่ หลังจากสิพาไปหดน้ำมนต์มาเมื่อคืน เอิ้นแล้ว
ได้
กำลังมา เอาซ้อนมาอีพ่อ
กับข้าวบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ได้ปลากระป๋องกับตำบักหุ่ง
ลวกอันนี้
ลวกบักบวบบ่ ยังใส่แนวโซนอยู่ ยังเก็บ แขนก็เก็บ
ตา ตา
เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว
แดง
มากินข้าวพี่น้อง
เอาไว้วันลูกบอก
อยากป้อนอาหารบ่
บ่ ยานำหมอเพิ่นให้กินข้าวแล้วเพิ่นให้กินลงเลย ยาหลังอาหาร ส่วนเอ็กซเรย์ ผลเอ็กซเรย์แล้วก็ซาวก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่มีหม่องหัก แต่ว่าก็มันแฮงกระแทกเนาะ เทิงเราอายุหลายแน่ มันก็เจ็บแน่ คนผู้ใหญ่พร้อม
แฮงก็ลงบาดนี้มันก็เลยย่างน้ำหนักเจ้าของบ่ได้
แรงกระแทก มันเหวี่ยง ก็เลยต้องอันนั้นแน่ ซั่วสิเซาบัดนี้เก็บ
ปลาเบิดหมูปลา
ยังตัวหนึ่งว่าสิแกงก็เลยแกงบ่ได้ได้
ก็สิแกงมื้อวานล่ะ บ่ได้แกง
แต่ว่าลูกได้มาเขาว่าสิแกงปลา ก็สิเลียนมะเขือ ยายเก็บ
ไป
ลาบปลากันนั่นได้แม่ ตาเราเอาอันปลาอยู่ในตู้ ปลาก่อน
โอ้ย
มากินข้าว
ว่ายอมแพ้
นอนเมื่อคืนก็อยากเก็บอยู่ เวลาลุกเวลาหยังก็ได้โซมขึ้นอยู่ ยังได้โจมขึ้น นอนบ่นั่นปานใดพี่น้อง พอดีเพิ่นมาถามข่าว มาแต่ดึกโพด ก็เลยบ่ได้นอน บ่ได้นอนกันช่วงนั้นอย่างเดียว ช่วงดึกอย่างเดียว
ข่อยอยู่ย่านมาหักกัน
ว่าจางยื้อบ่ได้
พ่อใหญ่เขาเจ้ามาถามข่าว
ดอกย่านมันนั่นเสียบหมุนคอมันบ่เคยมัด
ยึดตัวเนาะ
อย่าเสือกเกี่ยวข้อมันตายสิ
แล้ว ยึดตัวเอาก่อนนะ
มันบ่เคยมัดแต่ว่าก็ต้องให้มัดบ่มัดก็บ่ได้
เอามาก็สิไปอีก
เขาอีก ไปสิจูงไปเอาซุมื้อซุมื้อ
จูงไปค่อยหน่อยแล้วลิโตนมัน
ว่ามัน
อีเอ๋ท่านแล้วบ่
บ่
ไม่อยากเหรอ
มันกินอีหยังแน่
ใส่หม้อ ลง
ยืดยาก
มาแล้วลวกบักบวบ ตำบักหุ่ง ลวกบักบวบบักบวบ
ว่ามันจุดเรื่องมันลูกขายนะ
หมักแตง
แว่นตากูตัวหนึ่งคือบ่เห็น
เดี๋ยวเรากันปาดแล้ว
ตัวหนึ่งมัน
อันนี้บักแตงพี่น้อง บักแตงซื้อมาแต่ พาพ่อไปรดน้ำมนต์บ่
เกี่ยวเนาะ
พอแล้วว่ามันสุกอยู่
น้อยเดียวนี่
สุกหน่อยนึง
เราไปว่านเลยนี่เราว่าเราไปว่านนั่น
ในมันนั่นแหล้วหวานเลย
เรามีโขก
โอ้ยให้เพิ่นเนาะ
อย่างน้ำไผ่มันบ่ไปว่านมันไว้มันเน่าเนาะเกิด
มันก็เกิดคือเก่าเนาะ
มันไผ่มันจะปี
ช้อนตักเอา
เอา
ที่ของหวานก็แซ่บเด้
เราอิ่มเลย
เราเห็นนี่แหละ
มันบ่สุก
เราเห็นเราเลยสิมาเอา
แค่นั้น
นี่เห็นไหมนั่นคือ
อย่าไปบีบมันสิเบม
เราฝันให้กินเมื่อวานนี่ แซ่บอยู่
มากินข้าวพี่น้อง
ไม่ใช่
กินข้าวง่าย
จกตัวเดียว
พ่อใหญ่บอกเมื่อวานเลยจกปลาแดกให้เลยเด้ ผู้อื่นบอกว่าได้กิน
เราเห็นแล้ว
เห็นมันมีเพ่งจกปลาแดกนี่นะ
ผิดเลยผิดของดิ เอื้อนน่ะ เอื้อน
ตัวนี้บ่แดกไปเก่งบ่แดกด่างมันม่วนนะบอก
จัก
ปลาเข็ง
บ่แดกด่าง
บ่ได้
ด่างถึงน้ำทำ แล้วก็มาใส่แหวน
บ่แล้วสิใส่อันนั้นเอาไปลงแก้วบิฮู้เลย เราว่าปลาแดกบ่มีแก้ว เออเว้าผิด
ไปเก่งบ่แดกด่าง
เฮ็ดปลาแดกหลายๆปลาข่อปลาเข็ง
มันนุ่ม
บ่ได้กิน <laughs> จักไปไสหมด
ปลาแดกหลายปีมันก็บ่อันนั้นแล้ว
ฮ้อนแล้วเฮาก็ใหม่ๆ
ฮะ
มันก็มีแตะกร้างแล้ว เอาไม้ขีด
<laughs> ให้ไผสีกบ่ให้เนาะหวะ สีกให้ยายแม่ไหม สีกได้บ่
ได้สิ
ห้องได้กิน
แล้วนะ มาอาจารย์มาให้นะอ้วน
เอาหยัง นี่เห็นบ่คนใส่เด้นี่ เอาจักอัน นี่เขาเอิ้นคนใส่
สองอันก็ได้มาเลย
นั่นเห็นบ่ใส่อีกแล้วพี่น้อง
เอาไปยัง
นี่เขาเอิ้นคนใส่
อ่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แปดตอนเก็บหนึ่งวัน
ไปที่เรา
ก็บักบวบก็ บักนั่น
จักบักหุ่งบักเขือเทศบักเขือ
บักฮู
แค่เดียว
บักม่วงบักม่วงมันอยู่ในตู้พุ่นแล้วเก็บมา
ก็บักเขีย อันคือบักเหเก็บไปขายไปเอามาให้ยายเฮ็ดหยังพี่น้อง
เราซอยเล่ามันบอก
เขาว่าอยากซอยจะเลยเก็บซ้ำ
เราก็
บ่ซอยก็จักเฮ็ดจังได๋ที่ตุน
เป็น
เฮ็ดงอกๆผู้เดียวติ
แล่นขึ้นแล่นลงอยู่เฒ่าๆ
ไปกัน
แล้วก็มาถามข่าวแต่ดึกๆจังว่าเลยได้ลุกเลย
ถ้าบักบุ๋มอยู่ก็ยังไคอยู่เด้อ
เอา ขีดปลาแดกกินก็บ่ได้เนาะไม่
เยอะ
ฮะ จับ
อ้วนเลียมือพร้อมบู๊ยแซ่บหลาย
ใส่อยู่หรอ
เฮ็ดกันนะ
ตัก
เป็นหยังล่ะ
ลงกัน
เอามาบวบล้างมือ
โอ้น้ำบักบวบล้างเอาล้างแล้วไว้ให้พ่อใหญ่กินบัดนี้ติ
มันก็มีป่า
มันตายแล้วบ่ดี
บ่มื้อนั้นโตนออกมื้อวานยามมื้อเช้า โดดออกก็จับเขาใส่มันฮ้องแต่ออกมันก็เลยบ่เป็นหยัง
มันก็มันออกดีกว่า
บ่ออก
เม็ดมันเม็ด
ตัวเดียวมันหนึ่ง
มันไปแล้ว
มา กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ปกติมันบูบะบูบะอยู่เรื่อง
อัปเดตอาการพ่อก็ยังเจ็บคิงอยู่
มันโดนมันเนี่ย
เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา
เห็นผมยัง
แล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ
ทำอะไรที่อย่างหลังบ้าน
สำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อน
น้ำตาหลอกนะ
กราบสวัสดีจ้า